ไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ ตอนนี้นะคะ อีจันพาดูบรรยากาศนะคะการทำงานนะคะของทีมหมอนทองป่าละอูนะคะเมื่อวานเราไปตัดทุเรียนมา500โลนะคะหมดภายในพริบตาทุกคนค่ะตอนนี้แทบจะเหลือลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายคือลูกนี้น้ำหนัก 2.5 กิโลกรัมลูกสุดท้ายคือลูกนี้น้ำหนัก 2.5 กิโลกรัมลูกเพจที่ดู Live อยู่นะคะแล้วอยากลองชิมอยากลองฟินกับทุเรียนป่าละอูลูกสุดท้ายของล็อตแรก 2.5 กิโลกรัมใครสนใจพิมพ์ชื่อมาแล้วทักไลน์แอดเลยน้องปักหมุดพี่ก้าหน่อยลูกน้องปักหมุดพี่ก้าหน่อยนะคะลูกสุดท้าย 2.5 กิโลนะคะลูกสุดท้าย 2.5 กิโลกรัมไลน์แอดเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะใครอยากได้พิมพ์ชื่อมาเลยลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วนะคะลูกเพจขาหมดภายในพริบตานะสำหรับ500กิโลกรัมนะคะที่เราตัดมาเมื่อวานนี้นะคะตกแล้วประมาณ150ลูกทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังทยอยลงกล่องนะคะตอนนี้เรากำลังทยอยลงกล่องนะคะเตรียมที่จะส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วนะคะเตรียมที่จะส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วนะคะทุกคนค่ะ1ลูกสุดท้ายของล็อตนี้ 2.5 กิโลกรัมใครสนใจทักไลน์แอดเลยนะคะเดี๋ยวเราปักหมุดให้ด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าใครได้ถ้าใครอยากได้ 2.5 กิโลกรัมลูกนี้พิมพ์ชื่อมาในไลฟ์นี้เลยพิมพ์ชื่อมาในไลฟ์นี้เลยนะคะพิมพ์ชื่อมาในไลฟ์นี้เลยนะจ๊ะนี่รอบแรกนะคะเราส่งออกไปแล้วประมาณ70กล่องนะคะรอบนี้จะเป็นรอบตกค้างนะคะที่เดี๋ยวเราจะส่งต่ออีกนะคะตอนนี้ทีมแอดมินของเราก็กำลังทำการทั้งแพ็คทั้งคัดทั้งส่งนะคะพี่พิเสถียรดีค่ะสวัสดีนะคะ300คนสวัสดีค่ะ 4.5 ของพี่ค่ะมีเจ้าของแล้ว 2.5 ไม่มีค่ะมียังมีคนทักยัง 2.5 ลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วพี่แมนถือโชว์หน่อยอะถือโชว์หน่อย 2.5 ลูกสุดท้ายแล้ว 2.5 ลูกสุดท้ายใครสนใจทักพี่พนมกรเหรอพี่พนมกรรับไหม พี่พนมกรรับไหมถ้ารับทักไลน์แอดเลยค่ะกิโลละ290 บาทพี่พนมกรทักรับไหมคะลูกนี้ถ้ารับกด1หน่อยถ้ารับกด1หน่อยถ้าพี่พนมกรรับพี่พนมกรได้นะคะถ้าพี่พนมกรรับพี่พนมกรได้นะคะ พี่พนมกรรับไหมเอ่ยถ้ารับกด1ให้หนูหน่อยหมุนกิโลมาให้ดูหน่อย ลูกนี้ลูกสุดท้ายของล็อตแรกที่เรามาตัดนะคะทุกคนค่ะแล้ววันนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะและเดี๋ยวหลังวันที่4กรกฎาคมเราจะกลับมาใหม่กับการตัดทุเรียนป่าละอูในมีดที่2ค่ะทุกคนค่ะรับไหมอะถ้าพี่พนมกรไม่รับนะคะขอคนถัดไปที่พี่ป้อม พี่ป้อมรับไหมคะ พี่ป้อมรับไหมเอ่ยลูกนี้ 2.5 กิโลกรัมรับไหมคะหมุนมาฝั่งนี้รับไหมคะ 2.5 กิโลกรัมลูกนี้กิโลกรัมละ290 บาทค่ะพี่นางมารซีคอนสวัสดีค่ะใครจะรับลูกนี้ลูกสุดท้ายเร็วลูกสุดท้าย 2.5 กิโลกรัมรับทักเลยขอชื่อมาขอชื่อมาใครจะรับนะคะทุเรียนหมอนทองป่าละอูค่ะกิโลกรัมละ290 บาทนะคะ290 บาทนี่นะคะเป็นออเดอร์นะคะที่เราจะเตรียมส่งลูกค้าแล้วนะคะคือจะบอกว่าถ้าภาพ ของพี่จากทุ่งเบญจาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยอ๋อยขอบพระคุณนะคะลูกค้าค่ะขอให้ทานทุเรียนให้อร่อยนะคะ ทานทุ่งเบญจาหมดแล้วแล้วเดี๋ยวประมาณต้นเดือนหน้ามาทานทุเรียนป่าละอูต่อนะคะคุณพี่ค่ะขอบพระคุณนะคะที่สนับสนุนและก็อุดหนุนสินค้าจากเกษตรกรนะคะอ่ะ 2.5 มีใครรับไหมลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายมีใครรับไหมออเดอร์ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะคะออเดอร์ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมส่งนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมส่งนะคะทุกคนค่ะคือเมื่อวานอะเราลงทุเรียนไว้ตรงช่วงบริเวณตรงเนี้ยเต็มแบบแน่นเลยนะแน่นเลยนะคือตอนนี้หมดแล้วตอนนี้หมดแล้วสำหรับ150ลูกในปริมาณ500กิโลกรัมหมดเกลี้ยงภายในพริบตาปกติในแต่ละปีๆเนี่ยเวลาเราตัดทุเรียนมาเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า1ตันนะแต่ในปีนี้เนื่องจากทุเรียนป่าละอูน้อยมากทุกคนค่ะน้อยแบบน้อยจริงๆมันก็เลยได้จำนวนที่ไม่เยอะมากในแต่ละรอบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกเลยว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดลูกค้าหลายคนทักมาบอกว่าอุ้ยทำไมทักมาปุ๊บไปประมาณ10นาทีไม่มีไซส์แล้วอย่างเงี้ยอ่ะเคาะก็เคาะเหมือนมันแบบมันเป็นการแย่งชิงแบบมากๆเลยนะคะใครที่ทักแล้วโอนก่อนเราก็ส่งสินค้าให้ก่อนเพราะว่าสินค้ามีน้อยจริงๆนะคะไม่ได้พูดว่าแบบโอ๊ยอวยจะต้องซื้อจะต้องให้รีบซื้อเพราะว่าสินค้ามันมีน้อยแต่มันมีน้อยจริงๆนะคะสำหรับปีนี้ลูกนี้สรุปไม่มีใครรับใช่ไหมจะได้เอากลับกรุงเทพลูกนี้มีใครรับไหมคะ 2.5 กิโลกรัมรับไหมคะ 2.5 กิโลกรัมลูกนี้ราคากิโลกรัมละ290 บาทมีใครรับไหมคะหนูดูในไลน์สิลูกรับไหมคะรับไหมคะลูกนี้ ถ้าลูกค้ารับพิมพ์ชื่อมาเลยถ้าลูกค้ารับพิมพ์ชื่อมาเลยนะคะเอางี้ไม่ปอกโชว์ละเพราะว่ามันหมดแล้วนะคะมันหมดแล้วนะคะ นี่นะคะบรรยากาศตากล้องของเราก็ต้องสู่การแพ็คของนะคะ ทีมคอนเทนต์ก็ต้องมาแพ็คของนะคะในช่วงเทศกาลทุเรียนทุกคนไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรทุกคนต้องมาแพ็คทุเรียนจะต้องมาตัดทุเรียนกันหมดนะคะนี่เลยเป็นบรรยากาศนะคะใครที่สั่งไว้เดี๋ยวเตรียมตัวรอรับได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ดูสิทุเรียนกับคนถืออะไรน่ากินกว่ากันอันนี้ฉันบอกเอง 2.5 ลูกนี้เดี๋ยวแถมคนถือไปเลยนะคะพี่แมนลั่นทุ่งเดี๋ยวแถมพี่แมนลั่นทุ่งไปเลยลูกนี้คือจะบอกว่าลูกนี้ทรงสวยนะหมุนซิมีกี่ภูกี่ภูคะคุณพี่คะ4ภูเต็ม4ภูเต็มนะคะกับ1เม็ดเล็กนะคะก็คือ5ภูนั่นเองนะคะใครที่สนใจทักไลน์แอดเลยค่ะ290 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนพลาดรอบนี้ไปแล้วนะคะจะได้กินอีกทีนึงก็คือเดือนประมาณกรกฎานะคะต้นเดือนเลยจ้าลูกค้าขาอ่ะสำหรับออเดอร์นะคะเราทยอยส่งนะคะเลขพัสดุรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเข้าระบบปุ๊บนะคะเราจะส่งเลขพัสดุให้กับทุกคนนะคะลูกค้าอย่าเพิ่งใจร้อนนะเพราะว่าทีมงานเราก็กำลังเร่งมือกันอยู่นะคะสวัสดีลูกเพจทุกคนเลยนะคะเที่ยงนี้ทานข้าวกันหรือยังนะคะทานข้าวไปสามารถดูไลฟ์สดนี้ได้นะคะเราพาดูบรรยากาศการทำงานนะคะของทีมงานอีจันที่ป่าละอูนะคะวันนี้คือไม่ได้ขึ้นไปตัดทุเรียนนะคะเพราะว่าจะต้องรีบเคลียร์ออเดอร์นะคะรีบส่งนะคะแล้วก็จะต้องกลับกรุงเทพแล้วนะคะเพื่อไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะคะเดี๋ยวยังไงเราจะกลับมาอีกหนึ่งรอบก็คือหลัง4กรกฎาคมเจอกันแน่กับทุเรียนป่าละอูในมีดที่2นะคะมีดที่2จะพยายามหาให้ได้เยอะที่สุดนะคะจะพยายามหาทุเรียนให้ได้มากที่สุดนะคะตามที่ลูกเพจตั้งใจรอคอยนะคะแล้วก็จะพยายามเข้าไปหลายๆสวนนะคะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเกษตรกรนะคะให้ได้กระจายของดีนะคะทั่วไทยนะคะกระจายความอร่อยในทุกๆบ้านเลยค่ะทุกคนค่ะขอให้นะคะทุกคนค่ะช่วยกันให้กำลังใจนะคะชาวสวนทุเรียนในทุกๆที่เลยเพราะว่าปีนี้จะบอกว่ามันเจอวิกฤตเยอะมากเจอวิกฤตหนักมากจนทำให้ป่าละอูเราเนี่ยคือแทบไม่เหลือทุเรียนแล้วนะปกติเนี่ยปีนึงเนี่ยผลผลิตจากแต่ละสวนเนี่ย5 ตัน 4 ตัน ไปจนถึงบางคนเป็นแบบเกือบ10 ตันเลยนะปีนี้นี่คือใครได้ทุเรียนใครปลูกทุเรียนแล้วได้ทุเรียนแบบเกิน2 ตันนี่ถือว่าที่สุดแล้วนะที่สุดของที่สุดแล้วนะคือปีนี้เนี่ยน้อยที่สุดน้อยกว่าทุกปีเลยนะคะส่วนจุดเด่นพี่แมนโชว์นิดนึงจุดเด่นของหมอนทองป่าละอูนะคะเราจะบอกเลยว่ารูปทรงสวยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาได้รับเรื่องของ GI ด้วยนะคะก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าที่ป่าละอูเนี่ยปลูกทุเรียนแล้วมันจะมีลักษณะของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือสภาพอากาศต่างๆลักษณะพื้นที่ต่างๆที่มันมีความเฉพาะทั้งในเรื่องของดินที่มีแร่ธาตุสูงนะคะ เขาเรียกว่าธรรมชาติที่ล้อมรอบธรรมชาติที่อยู่บนป่าละอูเป็นธรรมชาติที่อากาศดีอุดมสมบูรณ์นะคะส่งผลให้การปลูกทุเรียนเนี่ยดีแล้วก็ให้รสชาติอร่อยนะคะรวมไปถึงลูกพี่รับลูกนี้ค่ะ คุณพี่ทักไลน์แอดเลยค่ะคุณพี่ค่ะแคปหมุน 2.5 ออกมา คุณพี่ทองสุอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอะค่ะคุณพี่ขอไปด้วยนะคะ แอดมินไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ขอโทษค่ะนะคะอ่ะสั่งในโทรกลับเอาเดี๋ยวอ่ะโอเคค่ะรบกวนสั่งใน LINE แอดใหม่นะคะเป็น LINE แอดอีจันตลาดแตกนะคะไม่ใช่ LINE แอดผลไม้อีจันนะคะถ้าเป็นผลไม้อีจันนะคะจะเป็นการสั่งทุเรียนจากทุ่งเบญจาแต่ตอนนี้ทุเรียนจากทุ่งเบญจาก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจ๋าขอบพระคุณทุกออเดอร์กราบทุกหัวใจของลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะอ่ะคุณพี่ทักยังคะ 2.5 ค่ะอ่ะน้องปัก LINE แอดให้แล้วนะคะสำหรับการสั่งซื้อทุเรียนป่าละอูนะคะ สำหรับการซื้อทุเรียนป่าละอูนะคะขออนุญาตสั่ง LINE แอดนี้นะคะคุณพี่ค่ะ คุณพี่ทองสุกิจแน่เลยชื่อคุณพี่ทองสุกิจสักอย่างหนึ่งนะคุณพี่ทักเลยค่ะแล้วโอนเลยนะโอนแล้วส่งที่อยู่เลยเดี๋ยวแพ็คลงกล่องเลยนะคะลูกสุดท้ายของวันนี้ขอบพระคุณจากหัวใจ เมื่อเช้า ลุงอู๊ดค่ะรีวิวหน่อยลุงอู๊ดรีวิวหน่อยเมื่อเช้าจัดไปแล้ว
หนึ่งลูก
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพลงอีจันให้ทุกคนได้เห็นอ่ะลุงอุ๊ดน่าจะติดภารกิจอ่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ก้านเคลียร์ก่อนเดี๋ยวให้แกบอก
ทำไมจ๊ะ
แกจะเอาหนึ่งรูปจ้ะ
มันขายดิ
โทรศัพท์ใครตั้งปลุกไว้
เฮ้ย
พี่ก้าน
อุ๊ยปิดสิปิดโพส คุณพี่เขาทักยังคะคุณพี่เขาทักยัง 2.5 ทักแล้วนะคะอ่ะ
ยังไม่ดีหรอ ไหมพี่
พี่
มันพิมพ์ว่าพี่น้อย
น้อย 2.5 ป่ะ
คุณจ่ายค่าหนึ่งหรือเปล่าพี่ลงสอง
ไม่น่าใช่นะคะคุณพี่ค่ะคุณพี่สอบคุณพี่ทักใน LINE แอดแล้วบอกว่าทุเรียนป่าละอู 2.5 นะคะฝากแจ้งให้หนูหน่อย 2.5 นะคะเดี๋ยวหนูจะปริ้นออเดอร์เลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวดูให้นะไม่รู้จะมีเปล่า
3 กิโลกว่าได้ไหมคะ
3 กิโล 1เหรอใช่ปะ
จะ ไม่ได้
นี่นะคะพี่ทักแล้วเขาบอกพี่เขาบอกพี่ทักแล้วค่ะ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่พี่
คุณพี่ใช่อันนี้ไหมคะทุเรียนได้ไหมคะใช่อันนี้ไหมเอ่ย พี่ทองสุกิจค่ะใช่อันนี้ไหมคะหนูถามเข้าไปเลยใช่ 2.5 ไหมคะ ถ้า 2.5 โอเคค่ะสวัสดีค่ะหิวค่ะโอ้ค่ะตอนนี้ทุเรียนหมดแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในต้นเดือนกรกฎาคมนะคะสัญญาว่าเรากลับมาแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีภารกิจนะคะที่จะต้องลงสวนต่างๆนะคะเพื่อลงไปนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับทุเรียนป่าละอูในแต่ละสวนนะคะปีนี้มีดแรกที่เรามาตัดเราตัดไปทั้งหมด2สวนนะคะส่วนแรกก็คือสวนน้ำหอมนะคะส่วนที่2นะคะคือสวนของตาวุฒนะคะซึ่ง2ส่วนนี้เนี่ยเป็นสวนทุเรียนที่ได้รับคุณภาพแล้วก็มีการดูแลทุเรียนอย่างดีแบบมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะความพิถีพิถันในการดูแลใส่ใจคุณภาพทุกอย่างนะคะ ถึงปีนี้ทุเรียนจะเหลือน้อยแต่เกษตรกรบอกว่าทุเรียนที่เหลือเนี่ยดูแลแบบดีมากดีที่สุดดียิ่งกว่าลูกสาวดียิ่งกว่าลูกชายอีกนะคะแล้วก็ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าทุเรียนที่ได้รับไปเนี่ยคือส่งตรงจากมือชาวสวนโดยตรงนะส่งตรงจากมือชาวสวนโดยตรงแล้วก็ดูแลดีพิถีพิถันทุกลูกจริงๆอันนี้อีจันขออนุญาตการันตีแล้วทุกสวนที่เรานำมาขายทุกสวนที่เราส่งให้ลูกค้านะคะอร่อยทุกสวนนะคะอร่อยทุกสวนอันนี้อีจันรับประกันและการันตีนะคะการันตีเลยนะคะออเดอร์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะมีเจ้าของหมดแล้วนะคะใครที่ทักเข้ามานะคะยังไงรอมีดที่2นะคะทุกคนค่ะใครที่ทักเข้ามายังไงรอมีดที่2นะคะต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะที่บางทีทักเข้ามาแล้วแอดมินตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะคะกำลังทยอยส่งออเดอร์อยู่นะคะสินค้าตรงนี้เดี๋ยวบ่าย 2นะคะทางขนส่งจะมารับสินค้าแล้วนะคะเดี๋ยวลูกเพจเตรียมรอได้เลยนะคะถ้ายังไม่ได้รับเลขพัสดุทักมาหาได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้จะต้องเดินทางกลับกรุงเทพนะคะเดี๋ยวค่ำๆจะรีบดำเนินการและรีบส่งเลขพัสดุให้นะคะทุกคนค่ะ ใช่ปะใช่พี่เขาปะ คุณพี่ค่ะ คุณพี่ทักไลน์ไหนคะคุณพี่ที่รับ 2.5 กิโลกรัมคุณพี่ทองสุกิจรับสดทักไลน์ไหนทักไลน์ที่แอดมินไปปักหมุดให้นะคะรบกวนทักไลน์นั้นนะคะคุณพี่ค่ะเพราะถ้าไม่ใช่ไลน์นั้นจะไม่ใช่ไลน์ที่สั่งซื้อทุเรียนป่าละอูนะคะอีจันเรามีหลายลายมากอีจันเรามีหลายลายเรามีตั้งแต่บุฟเฟ่ทุเรียนมีลายตลาดแตกนะคะมีลายตลาดแตกสองแล้วก็มีลายผลไม้อีจันนะคะทุกลายเป็นตัวจริงนะคะทุกลายเป็นแอดมินตัวจริงไม่โกงแน่นอนนะคะ มาไหม อ๋องั้นเดี๋ยวโอเคลูกเพจค่ะงั้นประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมแพ็คของอยู่ลูกค้าที่สั่งแล้วเตรียมรอเลยนะคะรอรับความอร่อยอร่อยแล้วมารีวิวให้อีจันด้วยนะคะแฮชแท็กว่าทุเรียนป่าละอูอีจันนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนขอบคุณสังคมอีจันทุกคนที่สนับสนุนสินค้าจากบ้านอีจันไม่ว่าจะเป็นทุเรียนป่าละอูหรือทุเรียนจากทัณฑสถานทุ่งเบญจานะคะกราบขอบพระคุณทุกออเดอร์จากหัวใจพวกเรานะคะขอบคุณแทนชาวสวนนะคะขอบคุณแทนพี่ๆนักโทษทุกคนเลยสำหรับทุกคนที่สนับสนุนและอุดหนุนทุเรียนของบ้านเรานะคะวันนี้ล็อตแรกนะคะขอประมาณนี้และเดี๋ยวล็อต2นะคะประมาณหลังวันที่4กรกฎาคมทุกคนได้พบกันแบบเต็มรูปแบบนะคะกับทุเรียนหมอนทองป่าละอูความพรีเมียมคือยืนหนึ่งเดี๋ยวทีมงานเราไปแพ็คของก่อนเอาบ๊ายบายลูกเพจหน่อยเร็วนี่นะคะสินค้าเตรียมส่งแล้วจ้า